สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณแต้มรวมนะคะสามตัวบนนะคะแบบคู่คี่นะคะ เทียบชนสามสูตรนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ แต้มรวมนะคะสามตัวบนนะคะแบบคู่คี่นะคะเทียบชนสามสูตรนะคะสถิติในการเทียบชนนะคะยี่สิบงวดนะคะเป็นแต้มนะคะแบบสี่ตัวนะคะอันนี้เนี่ยใช้แค่สามสูตรแค่นั้นนะคะ เพราะว่าจะได้ตัวชนนะคะแค่อ่า สองตัวอยู่แล้วนะคะวัดดวงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูกันนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์สามนะคะ เด่นที่แต้มศูนย์สองสี่นะคะเก้าศูนย์สาม เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสองนะคะเข้ามาแต้มสอง งวดต่อมาชนที่แต้มเก้าหนึ่งสามผลรางวัลออกมาที่สองเจ็ดสองนะคะเข้ามาที่แต้มหนึ่งตัวแต้มเนี่ยเขาก็จะอยู่แถวนี้แบบนี้นะคะ งวดต่อมาผลรางวัลนะคะออกมาที่แปดเจ็ดสองนะคะชนที่ห้าเจ็ดเก้านะคะเข้ามานะคะที่แต้มเจ็ด งวดต่อมานะคะชนที่แต้มเจ็ดหนึ่งนะคะผลรางวัลออกมาที่หกศูนย์ห้านะคะเข้ามาที่แต้มหนึ่ง งวดต่อมานะคะชนที่แต้มแปดสี่นะคะผลรางวัลออกมาที่ห้าสามศูนย์นะคะเข้ามาแต้มแปด งวดต่อมาชนที่แต้มสองสี่ศูนย์นะคะผลรางวัลออกมาที่สี่ห้าสามเข้ามาที่แต้มสอง งวดต่อมาชนที่แต้มหนึ่งสามเจ็ดนะคะผลรางวัลออกมาที่เจ็ดแปดสองนะคะเข้ามาที่แต้มเจ็ด งวดจะมาชนที่แต้มห้าเจ็ดเก้านะคะผลรางวัลออกมาที่สี่เจ็ดแปดนะคะเข้ามาที่แต้มเก้า งวดต่อมาชนที่แต้มสามห้าหนึ่งนะคะผลรางวัลออกมาที่แปดหนึ่งสองนะคะเข้ามาที่แต้มหนึ่ง งวดต่อมาชนที่แต้มสี่แปดสองนะคะผลรางวัลออกมาที่สองศูนย์สองนะคะเข้ามาที่แต้มสี่ งวดต่อมาชนสี่ตัวนะคะแต้มหกแปดศูนย์สี่นะคะผลรางวัลออกมาที่สี่สี่หกนะคะ เข้ามาที่แต้มสี่งวดต่อมาชนที่แต้มห้าเก้าสามผลรางวัลออกมาที่เก้าห้าหนึ่ง เข้ามาที่แต้มห้างวดต่อมาชนที่แต้มแปดสองผลรางวัลออกมาที่เก้าเก้าศูนย์ เข้ามาที่แต้มแปดงวดต่อมาชนที่แต้มหกแปดศูนย์ผลรางวัลออกมาที่ศูนย์เก้าเจ็ด เข้ามาที่แต้มหกงวดต่อมาชนที่แต้มเก้าหนึ่งเจ็ดผลรางวัลออกมาที่เจ็ดห้าเจ็ด เข้ามาที่แต้มเก้างวดต่อมาชนที่แต้มหนึ่งสามเจ็ดผลรางวัลออกมาที่ห้าสี่สี่ เข้ามาที่แต้มสามงวดต่อมาชนที่แต้มหนึ่งห้าผลรางวัลออกมาที่เก้าเจ็ดเก้าเข้ามาที่แต้มห้า งวดต่อมานะคะชนที่แต้มเจ็ดเก้าหนึ่งผลรางวัลออกมาที่ศูนย์หกสามเข้ามาที่แต้มเก้างวดต่อมาชนที่แต้มสามห้าเจ็ดผลรางวัลออกมาที่สามเก้าห้านะคะเข้ามาที่แต้มเจ็ด เสร็จแล้วงวดล่าสุดนะคะก็ชนกันนะคะที่แต้มเจ็ดกับแต้มเก้านะคะ ผลรางวัลออกมาที่หกศูนย์สามนะคะเข้ามานะคะที่แต้มเก้า เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราใช้หลักแสนบวกหลักพันร้อยบนสิบบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนไม่เขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสองบวกสามเท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกห้าเท่ากับสองสองบวกศูนย์เท่ากับสองสองบวกเจ็ด เท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งนะคะ เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปด เราจะได้นะคะแต้มรวมนะคะสามตัวบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะเป็นแต้มคู่นะศูนย์สองสี่แปด สูตรที่สองนะคะเราใช้หลักแสนสามครั้งหลักหมื่นสองครั้งร้อยบนสิบบนหน่วยบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่เจ็ด หกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกสามเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกเก้าเท่ากับสี่สี่บวกเก้าเท่ากับสามสามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกเจ็ดเท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปดเราจะได้นะแต้มรวมสามตัวบนนะในสูตรที่สองนะแต้มคู่นะสองสี่หกแปด สูตรที่สามนะคะเราใช้หลักแสนบวกหลักพันร้อยบนสามครั้งสิบบน หน่วยล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง สองบวกสามเท่ากับห้าห้าบวกแปดเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกห้าเท่ากับสี่สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ เราจะได้นะคะแต้มรวมสามตัวบนนะคะในสูตรที่สามนะคะแต้มสองสี่หกศูนย์เป็นแต้มคู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะศูนย์สองสี่แปดสูตรที่สองนะคะสองสี่หกแปดสูตรที่สามนะคะสองสี่หกศูนย์นะคะ เรามาดูตัวชนนะคะศูนย์มีสองสูตรนะคะสอง สี่นะคะ เราได้นะคะแต้มชนในงวดนี้นะคะ ก็คือแต้มสองนะคะ กับแต้มสี่นะคะ จริงๆแอดก็ชอบแต้มหกด้วยนะคะ แต่ว่าอ่าก็จะให้วัดดวงนะคะ แค่นะคะ สองตัวแค่นั้นนะคะ ความน่าจะเป็นในงวดนี้นะคะ น่าจะมาที่แต้มคู่นะคะ ถ้าไปมองย้อนนะคะจากอ่า ที่แอดทำนะคะ อาจจะ อ่า ส่วนทางกันนะคะกับอ่าอีก สูตรหนึ่งนะคะที่เขาได้แต้มคีย์นะคะแต่ว่าอ่า แอดมองว่านะคะ ในที่เป็นนะคะแต้มอ่าสามตัวแล้วก็แต้มสี่ตัวนะคะเขามานะคะที่แต้มคู่ทั้งหมดเลยนะคะฉะนั้นเราไม่รู้นะคะว่าสูตรไหนนะคะที่จะเข้าสูตรไหนที่จะหลุดนะคะแอดก็คำนวณไปตามสูตรนะคะถ้าเพื่อนๆชอบแต้มคีย์นะคะก็มองผ่านสูตรนี้ไปได้เลยนะคะแต่ถ้าชอบแต้มคู่นะคะก็ลองพิจารณานะคะแต้มสองแต้มสี่นะคะถ้าตัวรองอีกตัวหนึ่งนะคะแอดก็มองว่าน่าจะเป็นแต้มหกนะคะให้เพื่อนๆนะคะพิจารณานะคะถ้าชอบก็นำไปใช้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ